มาดูใบงานที่ 7 นะครับ เป็น โปรแกรมตัดเกรด เนาะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มีรหัส นักศึกษา มีชื่อ มีเลขที่ มีคะแนนเก็บ มีคะแนนปลายภาค แล้วก็มีคะแนนจิตพิสัย นะครับ เขาบอกว่าเมื่อป้อนเนาะข้อมูลครบตามที่กำหนดโปรแกรมก็จะทำการคำนวณคะแนนรวมขึ้นมา และแสดงเกรดที่ ได้รับตามเงื่อนไข เนาะ โดยการตัดเกรด มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ คะแนนตั้งแต่ 80 แต่ไม่เกิน 100 เกรด 4 70 แต่ไม่เกิน 79 เกรด 3 60 69 เกรด 2 50 59 เกรด 1 แล้วก็ไม่เกิน 49 เกรด 0 นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์ ข้อที่ 2 ครับ รูปแบบแสดงผลลัพธ์ ข้อ 2 เรามี อะไรบ้างฮะ รับค่าอะไรบ้างครับ มีรหัส สา อะไรครับ ชื่อ แล้วก็ เลขที่ แล้วก็ คะแนนเก็บ แล้วก็ คะแนนปลายภาค แล้วก็ ตอนคะแนนปุ๊บครบทุกอันได้อะไรออกมาฮะ ได้อะไรออกมาครับ แสดงค่า อะไรฮะ คะแนนรวมเนาะแสดงค่า คะแนนรวม แล้วก็ได้อะไรต่อครับได้คะแนนรวมนะ แสดงค่า เกรดใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเนาะสมมติรหัสนักศึกษาเนาะ1 2 3 4 5ชื่อ เลขที่ คะแนนเก็บเนาะในนี้เขาบอกว่าเก็บ50ปลายภาค20จิตพิสัย30รวมได้เท่าไหร่ฮะ40 30 15คะแนน100กว่าเลยอะ85จริงไง ออกมั้ย ได้เกรดอะไรครับ ได้เกรด4ตัวอย่างข้อมูลเนาะ อ่ะทีนี้ เราได้รูปแบบผลลัพธ์ละข้อที่3มีกี่ตัว6ตัวแสดงว่าเราต้องเขียนข้อมูลนำเข้า6ตัวมีอะไรบ้างฮะ เขียนอยู่ในรูปแบบของอะไรนะ ตัวแปรหรือภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ เอา รหัสก็ ID ชื่อ เลขที่ โนแล้วกันเนาะ คะแนนเก็บ ปลายภาค ปลายภาค เวลาสอบปลายภาคเราจะเรียกว่าสอบ final จิตพิสัย จิต เขียนคิดนานนะ อ่ะตอนนี้ข้อมูลนำเข้าเนาะเรามีทั้งหมด6ก็คือ6ตัวแปรเอา ข้อ3ลอกลงไปเขียนข้อ 4นะครับ ตัวแปรมีแค่นี้ใช่ไหม ตัวแปรมีแค่นี้ใช่ไหมครับ คือ คะแนนรวม เกรดในข้อนี้เราจะไม่เอาตัวแปรมา คำนวณแต่เราจะใช้วิธีการคือ output เกรดออกมาเลย ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่าแสดงค่าต้องคำนวณก่อนใช่ไหม ต้องไหมครับแต่ว่านี้เนื่องจากว่ามันเป็นเกรด เพราะนั้นหมายความว่าคะแนนรวมก็ได้เท่าไหร่ก็ output บอกไปเลยว่าได้เกรดเท่านี้เท่านี้ เพราะนั้นเราจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือคะแนนรวมอย่างเดียว คะแนนรวมตัวแปรชื่อ รวม ซัมนะฮะ เดี๋ยวดูนะว่า นี่จะเป็นรูปแบบไหน ID เป็น ชนิด S name no เลขที่ S เก็บ I final จิต sum มี I ไม่ออกนะไป I ก่อนนะ หลายคนใส่แมสแล้วก็ช่วงนี้เนาะ จะไอกันเยอะนะครับ น่าเกี่ยวเนาะ อ่ะต่อไปข้อที่5ครับ 5.1 เริ่มต้น 5.2 ครับ 5.2 5.3 5.4 5.5 5.6 และ 5.7 ทำอะไรฮะ 5.2 ถึง 5.7 ทำอะไรครับ 5.2 ถึง 5.7 ทำอะไรครับ รับค่าหมดเลยเนาะไล่เป็นใช่ไหมครับ 5.2 รับค่ารหัสจุด3ชื่อจุด4เลขที่จุด5เก็บจุด6ปลายภาคจุด7จิตวิสัย เพราะนั้น 5.2 ถึง 5.7 คือรับค่าทั้งหมด ข้ามไปที่ 5.8 ครับ เรากำลังจะทำอะไรฮะ คะแนนรวมใช่ไหมต้อง คำนวณก่อนถูกไหมเห็นยังไงครับ sum เท่ากับอะไรฮะ เก็บบวก final บวกจิตครับ 5.9 ครับ แสดงค่าอะไรฮะ 5.10 ครับ เรากำลังจะตัดเกรดใช่ไหมครับ ต้องไหมฮะ ถ้ามีเงื่อนไขปุ๊บต้องเขียนว่า ตรวจสอบอะไรครับ ตรวจสอบอะไรฮะ เอาดูโจทย์ฮะ ตอบอะไรฮะ ตรวจสอบ อะไรดีนะ สอบอะไรครับ ตรวจสอบอะไรฮะ โจทย์ครับเอาอ่านโจทย์ครับ เขาตรวจสอบอะไรฮะ สอบอะไรฮะ จะได้เกรด4จะได้เกรด3ตรวจสอบ คะแนนรวมหาให้เจอก่อนว่าเราจะตรวจสอบอะไร ก็คือตรวจสอบคะแนนรวม ถ้า ใช่ไหมครับ80แต่ไม่เกิน100 ค่า sum ยกตัวอย่างเช่นสมมติ เนาะคะแนนรวมได้85แต่เกรด4ใช่ไหมครับ เราจะเขียน sum ว่าไง80ถึง100น้อยกว่าได้ไหมน้อยกว่า100ได้ไหม ต้องเป็นไง มันต้องมากกว่าใช่ไหมฮะมากกว่าเท่าไหร่ฮะ มากกว่ามีเท่ากับไหม มีไหม ถ้ามากกว่า80อย่างนี้คือต้องตรงนี้ต้องเป็นอะไร81ใช่ไหมครับ แต่นี่คือ80ได้เกรด4ด้วยถูกไหม แสดงว่าต้องมี เท่ากับโอเคนะ sum มากกว่าเท่ากับ80เนาะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้รวมได้85 85มากกว่า เท่ากับ80ไหม มากกว่าไหม เกรดอะไร เกรด4เพราะนั้นเราก็จะเขียนว่า sum มากกว่าเท่ากับ80จริง ตรงนี้เขาบอกว่าเกรด4ก็คือ อะไรฮะ เกรด4ใช่เงื่อนไขใส่แล้วไง จริงแล้วตอนนี้จริงแล้ว เกรด4เขียนไง ยังไม่มีฉะนั้น ไม่คำนวณ โจทย์ก็บอกว่าไงน่ะหลังเลขร้อยอ่ะ เพราะนั้นหมายความว่าอันนี้เราจะไม่ใช้คำนวณเราจะไม่ได้ใช้ตัวแปรเราก็คือเอาพูดออกมาเลย เราก็จะเขียนว่าแสดงค่าแล้วก็ เกรด4 ถึงภาพออกไหม สมมติว่านี้คือเงื่อนไขใช่ไหมสมมติว่านี้คือ80ถึง100จริงถูกปะตรงนี้เราก็เอาพุทเลยเกรด4ต้องไหมที่ผ่านมาคือเราต้อง assign ก่อนถูกไหม ตามนี้นะฮะ โอเคเงื่อนไขแรกเสร็จแล้วต่อไปครับ70ถึง79เขียนว่า ตรวจสอบอ่ะใช่อ่ะ มิฉะนั้นแล้วมิฉะนั้นแล้วมีท่าไหม มีไหม เวลาเราดูเงื่อนไขเนาะอันนี้คือเงื่อนไขเกรดใช่ไหมครับ ถูกไหม ถ้าเราดูจากโจทย์เนี่ยมีทั้งหมด1 2 3 4 5มีทั้งหมด5เงื่อนไข นะครับ มีหมด5เงื่อนไขอันนี้ที่เราทำคือเงื่อนไขแรก เราจะใช้รูปแบบคือตรวจสอบคะแนนรวมถ้า เงื่อนไขที่2 3 4ไปเรื่อยๆครับ จนถึงเงื่อนไขรองสุดท้าย pattern เราจะใช้คำว่ามิฉะนั้นแล้วถ้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง เงื่อนไขสุดท้ายใช่ไหมครับอันนี้คือเงื่อนไขสุดท้ายถูกไหม เราจะใช้คำว่ามิฉะนั้นแล้วอย่างเดียวไม่มีถ้า จำให้ดีนะ เห็นนะ เพราะนั้นหมายความว่าอันนี้ระหว่างทางเนาะก็จะเป็นมิฉะนั้นแล้ว ถ้า ถูกไหมอันนี้คือเงื่อนไขที่1อันนี้คือเงื่อนไขที่2 2ก็คือมิฉะนั้นแล้วถ้า3มิฉะนั้นแล้ว ถ้า4มิฉะนั้นแล้วถ้า5สุดท้าย มิฉะนั้นแล้ว โอเคนะ ตรงนี้บอกว่าตั้งแต่70แต่ไม่เกิน79ตรงนี้ข้างหลังเท่าไหร่ฮะ70เกรดอะไรฮะ เกรด3ต่อไปก็ copy ครับ อันนี้เท่าไหร่ฮะ60เกรดอะไรครับ สังเกตนะฮะเราจะใช้ข้างหน้าเป็นเกณฑ์ถูกไหม ใช่ไหมครับ นึกภาพเนาะถ้าสมมติว่าเอาคะแนนรวมได้74ดูนะ ถ้าคะแนนรวมได้74เจอด่านแรก74มากกว่าเท่ากับ80จริงไหม จริงเหรอ มากกว่าจริงเหรอ จริงไหม74มากกว่าเท่ากับ80ไหม มันจะไปไหนฮะมันก็จะไปอันนี้ ไปด่านต่อไป74มากกว่าเท่ากับ70จริงไหม จริงก็ลงอันนี้ เห็นไหมมันจะถูกบล็อกด้วยแต่ละขั้น ของเงื่อนไขแต่ละช่วงคะแนน คือถ้าไม่จริงปุ๊บมันจะลงไปมิฉะนั้นแล้ว แต่ถ้ามันจริงคือ ไอ้ย่อหน้าที่มันทำแสดงเกรด ตรงนี้เข้าใจไหมเอ่ย เราทำงานทำแบบนี้ เนาะ ตอนนี้เกรด2ละ ต่อไปก็จะเป็นเกรดอะไรครับ เกรด1ก็คือมากกว่าเท่ากับ50อันนี้เกรด1นะครับ ต่อไปคือเกรด ตรงนี้มากกว่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ ดูให้ดีนะ 50มากกว่าเท่ากับจริงเกรด1ถูกไหมแล้วถ้าเกิดสมมติคะแนน49ตรงนี้จะใช้อะไร เกณฑ์จะใช้อะไร ใช้0ได้ไหม มากกว่าเท่ากับ0ได้ไหม ตรงนี้เกรด0เดี๋ยวแก้ก่อนตรงนี้เป็นเกรด0ตอนนี้เรากำลังแย้งว่าเอาตรงนี้จะใส่ เครื่องหมายอะไรจะตั้งเกณฑ์ว่าเท่าไหร่ที่ผ่านมาข้างหน้าหมดเลย ตอนนี้มี2พวกแล้วก็คือ49มากกว่าเท่ากับ49จะเห็นว่า อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วใช่ไหม ถูกไหมเมื่อกี้อาจารย์บอกว่า อันสุดท้ายก็คือ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอันสุดท้ายเราจะไม่มีตรงนี้ลบออก ทำไมถึงไม่ต้องมีดูนะครับ สมมตินะ คะแนนรวมเขาได้49เทียบทีละอันเลยตั้งแต่ข้างบนลงมาถึงข้างล่างสุด49มากกว่าเท่ากับ80จริงไหม49มากกว่า70จริงไหม49มากกว่า60ไหม49มากกว่า50ไหม เพราะนั้นพอถึงอันนี้ที่เป็นเกรด1ก็ไม่จริงใช่ไหม มันก็จะมาลงอันนี้ทันที เราไม่ต้องใส่เงื่อนไขเห็นไหม ตรงนี้มีใครไม่เข้าใจบ้าง เห็นไหมเพราะอะไรฮะเพราะว่าแต่ละชั้นมันถูกดัก ช่วงคะแนนไว้อยู่แล้ว เพราะนั้นหมายความว่าถ้าไม่ใช่ตั้งแต่ข้างบนแสดงว่ามันอยู่ข้างล่างสุด ก็คือน่าจะเป็นคะแนนที่ต่ำกว่า50ถูกไหมครับ อันนี้ 5.14 เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็หมดยังครับ 5.11 นะฮะ 5.1 คือ แสดงค่ายเหรอ ยังไม่จบอีกอ่ะ ตัดเกรดแล้ว จบยัง จบแล้วฮะจบการทำงาน วันนี้มีใครสงสัยบ้างครับ สงสัยอะไรก็ได้นะ ไม่สงสัยเลยเหรอ ไม่สงสัยนั้น ได้เลยฮะ